โยก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมฟรีโต๊ดกันเช่นเคยนะครับผมในวันนี้ครับทุกคนผมก็จะมาแปลงร่างเป็นตัวละครที่มีชื่อว่าโซนิกนะครับผมนี่ทุกคนก็นี้นะครับผมก็จะมาแบบว่าแกล้งแล้วก็ช่วยเพื่อนเป็นตัวนี้นะครับผมก็ไอโซนิกก็จะวิ่งเร็วนะครับอันนี้คือมันวิ่งช้าเนาะคือถ้าอยากให้มันวิ่งเร็วก็คือแบบทุกคนต้องกดไลค์เอานะครับมันจะวิ่งเร็วเนาะโอ้ยนี่ไงทุกคนวิ่งเร็วขึ้นมากเลยครับทุกคนก็ในวันนี้ครับทุกคนผมก็จะมาแกล้งเขานะครับด้วยการแบบว่าผมมีคำสั่งนึงทุกคนที่มันจะแบบว่าไอเนี้ยทุกคนมันสามารถทำให้แบบเพื่อนๆของผมมาคิดว่าผมออกเกมไปแล้วเว้ยเห็นปะเป็นฟรีโต๊ด left the game เลยทุกคนคือเพื่อนๆมันจะสงสัยมันจะไม่สงสัยเลยว่าแบบว่ามีคนมาแกล้งนะครับเพราะว่าผมออกจากเซิร์ฟแล้วไงโอเคครับทุกคนก็สำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์อย่างนี้นะครับอยากให้ผมแกล้งใครเป็นตัวอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะจ๊ะก็ขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจนะครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูคลิปกันเลย let's go โอ้ยฝนตกโอ้ยฝนตกต้องหาที่ซ่อน
ไอ้การมาหลบมานี้ไอ้การมาหลบมานี้ไอ้การ
นี่ อากาศออกจะ
ไป
นี่นี่นี่
ดี เราเล่นน้ำฝนกันนะเพื่อน
นี่ในถ้ำเข้ามา
เล่นทำไมน้ำฝนเดี๋ยวก็ไม่สบายหรอกโอ้
ผม ใช่ครับไม่สบายแค่ข้างนอกก็พอแล้วเพื่อน
โอ้ยนี่บ้านใครวะเนี่ยโอ้ยมีไม้ด้วยขอ
แบบเราจะยืนตากฝน
อยาเพื่อนยังสร้างไม่
ต้องขุดไม้ไปเอา
โอ้โ
เสร็จเลย
ชีวิตรอดเนี่ย
ฮ
เดี๋ยวอุดไว้ก่อนอุดไว้ก่อน จะขุดออกมาทำไม
เนี่ยเดี๋ยวอุดเอาไว้
เออ
เออ
เนี่ยอุดเอาไว้เลย
อันนี้ตรงนี้ที่อยู่ชั่วคราวก่อนเนี่ยฝนตกโอ้หนาวมากเลย
โอ้โฮ แต่แบบเท่านี้แล้วเราอยู่แน่น เราจะหายใจกันออกได้ยังไง
ใช่หายใจไม่ออกต้องช่วยกันทุบบล็อกหน่อยนะเพื่อน
อยู่ไปก่อนใช่อยู่ไปก่อนอยู่ไปก่อน
เอางี้นั้นเดี๋ยวฟรีโต๊ดออกเกมให้ก็ได้นะเว้ยถ้าทุกคนแบบหายใจไม่ออกอ่ะทุกคนอยากให้ฟรีโต๊ดเล่นด้วยไหมล่ะ
เออ
ไม่อยาก
อ้าว
อ้าว ๆ เพราะว่าแฟนเราอีกแล้ว
ทำไมอ่ะ
ดูดิแฟนเรายังไม่ทำอะไรเลย ก็จะให้แฟนเราออกจากเกม
เออ
ดูดิ
ออกไปเลย
โอ๊ย ทุกคน
นี่อ้าวออกไปจริงด้วยอ้าว
อ้าวนี่
ออกไปเลย
นอนแล้วอ้าว
กล้อง อ้าว พี่โดน
อ้าว
Left the game
พี่โต๊ด left the game อ้าว
อ้าวออกจริง
ใช่ทุกคน แฟนเรางอนแล้วเนี่ยไม่รู้เรื่องชอบแกล้งกานกัน
ทุกคน ผมตามแผนครับทุกคนตามแผน
แล้วเมื่อไหร่ผล
การมันแกล้งเราบ่อยอ่
แต่แบบเรา
เออ
ะ
ก็ต้องรอฝนแล้งก่อนนะคะทุกคน เราถึงจะแบบไปทำภารกิจกัน แต่ว่า
ถ้างั้น
ต้อง
ภารกิจอะไรไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวผมทำให้ผลแรงให้นะครับผม
ฝนข้างนอกตกอยู่เลย
เดี๋ยวผมจะแนะนำให้ไอ้ตอมปักตะไคร้ดิให้ปองปักตะไคร้ก่อน
ไปล่องหนหน่อย
ไม่ นี่ฟอร์ดดีกว่า
ปัก
อะเราเหรอโอเค
ไอ้ฟอร์ดจะปักได้
วันแรงกันนะ
<chuckles>
ให้ฟอร์ดไปปักตะไคร้
นี่ออก
เช้า
เอ้า
มาได้เลยเพื่อนๆมัน
แล้วเช้าแล้วไม่ต้อง
นี่ไง
โอ๊ย ดูดิ
นี่
ปักอะไร
เช้า
ฟอร์
นี่เช้า
วันแสน
ดไม่ทันปัก
แล้ว
สดใสเช้าวันแสนสดใส
เลยดู
เอาละเพื่อนๆผมจะแบ่งหน้าที่ให้นะวันเนี้ย
อากาศดี ได้เลยครับพี่ก้อง
ก็คือว่าเดี๋ยวเราจะสร้างที่พักอาศัยของเราอยู่ในรูนี้นะ
โอ้โฮ
โห
อ๋อ
โอเคไหม
จะสร้างบ้านใน
ในรู
เฮ้ยแต่กล้อง
รูโอ้โ
<chuckles>
สังเกตอะไรปะเรามา
ห
อะไร
โลกนี้มันมีถึง3ไบโอมเลยนะเว้ยในที่เดียวกันอ่ะเห็นไหมตรงนี้เป็นทะเลทรายเว้ยตรงนี้เป็นสีน้ำเงินแล้วก็ตรง
ถูกต้อง
อ๋อ
นี้เป็น
ถูกต้อง
ใช่
สี เขาเรียกว่าอะไรนะแบบ
สีเขียว
ถูกต้อง
ใบไม้ร่วงอ่ะ
เราจะโยนขวด
ใช่
คือ
ยาไปแล้วกันทุกคน
ผมตั้งใจไว้แล้วว่าตรงเนี้ยคือตำแหน่งดีไงผมก็เลยจะมาสร้างบ้านตรงนี้ไงเพื่อน
ยาแบบยา speed อะไรเงี้ยทุกคน ยา speed ยา speed
อ๋อแต่ว่ามันสวยมากเลยนะตรงเนี้ย
อ๋อ เอ๊ยทำเลดี เอ๊ยนี่มันอะไร
ถูก
เฮ้ยเหมือนตอนได้
ทุกคน
อะไร
ยา speed
ที่ตองถือ
อะไรอะไร
ของผมไปแล้วครับ
คืออะไรมันตกลงมาจากไหน?
ยานี่มันจะทำให้วิ่งเร็วขึ้นนะครับทุกคน
ยาอะไร
เฮ้ยขวดน้ำ
ยา speed เนี่ย
ขวดยาอะไรอ่ะเดี๋ยวลองเก็บดูสิ
แล้วเรากินแล้วก็จะเป็นไรไหมครับทุกคน?
ไหนอะเพื่อนผมไม่ได้อะอ้าว
เฮ้ย
เพื่อนผมไม่ได้คนเดียวอะ
potion ไหนลองกินดูสิ
กินไม่ได้ครับเพราะว่าแบบ
อ้าวทำไมกูไม่ได้อะเพื่อน
กินไม่ได้เลือดเต็มแล้วครับ
เฮ้ยตองกินไปแล้วทุกคนตอนนี้ตองวิ่งเร็วขึ้นนะครับแต่ตองน่าจะไม่
ไม่เห็นเป็นไรเลยไม่เห็นมีอะไรเลย
ใช่ไม่มีอะไรเหมือนกัน
รู้ตัว
ตองก็กินแล้ว
เอางี้แล้วกันช่างมันแล้วกันก็เอาอย่างงี้เดี๋ยวไอ้ฟอร์ด
อ้อใช่
เดี๋ยวเราจะเขียน
ไปตัดไม้ไอ้
เออ
ป้าย
ตอง
ทุกคนเราทำหน้าโกรธ
เอาไว้อุ้ย
ไอ้ตองไปหาอาหารอุ๊ย
ด้วย เพราะว่ากล้องมันสั่งเยอะ
ตองไปหาอาหารส่วนผมอยู่เฉยๆพอโอเคไหม
นี่เราโกรธแล้ว เพราะว่ากล้องมันสั่งเยอะดูดิ
โอ้
เฮ้ยป้ายอะไรวะ
ทำหน้าทำตาเฮ้ย
<chuckles> ทุกคนเราโกรธไอ้กล้องแล้ว
อะไรเนี่ย วิ่งแข่งกับผู้หญิงเฮ้ยใครอ่ะใครมาอะไรวิ่งแข่งกับผู้หญิงอีกเนี่ย
วิ่ง
<laughs>
เออ
วิ่งแข่งกับผู้หญิงเลยครับ
แต่ตองวิ่งแข่งไม่สู้เราหรอกเราวิ่งเร็วกว่าเยอะ
บ้าหรือเปล่า
โอ้ลองไหมล่ะ
ลองดูไหมลองดูไหม
ลองไหมล่ะ
เออ
มา
เออ
ตรงนี้ไปถึงต้นไม้อันนู้น
ไปถึง
ด
เห็นไหูม
ได้
แล้วใครจะชนะทุกคน
มา 3 2 1
ไปเลย ทุกคน
เฮ้ย
เฮ้ย
ตองวิ่ง
ตอง
ทุกคนตองวิ่งเร็วกว่า
ไวกว่าดูดิ ทุก
ทำไมตองวิ่งเร็ว
มากๆครับ
คน
อ่ะเฮ้ย
<laughs>
<chuckles>
แปะต้นไม้ โอเคเรียบร้อย
อึ๊บ
ดูต้องถึงก่อนฟอร์ดอีกทุกคน
เฮ้ยทำไมตองวิ่งเร็วจังอะ
เฮ้ยเพื่อนถ้าเอาเวลาไปตัดไม้มันจะดีกว่าไหมล่ะ
อ้อ ๆ ๆทุกคน
อ้าวโอ้โหก็สอน
ไอ้กล้องไงมันมา
แต่แบบ
ให้สนุกหน่อยสิ
ขัดความสุขคนอื่น
โอ๊ยตองวิ่ง
กล้อง
แล้วกล้องเดี๋ยวฉันจะทำให้กล้องมาเดิน
ไวจริงนะทุกคน
เฮ้ยตองไปทำอะไรมาไปแข่ง
ช้าทุกคนผมจะทำให้กล้องเดินช้านะครับ
ใช่ไหม
วิ่งมาเหรอ
เพราะว่าน้ำยาเมื่อกี้ที่ตองกินหรือเปล่า
ในเมื่อ โซนิกเป็นความเร็วกล้องก็จะเป็นความช้าครับทุกคน
อ้าวโอ๊ตโกงนี่นาตอง
เฮ้ย นู่นมันอะไร
นี่
เฮ้ย
อะไรวะ
อะไรน่ะ
ไฟไหม้ใครทุกคน
มีไฟ
เฮ้ยเดี๋ยวมันถือปืน
ซอมบี้เปล่า
สีฟ้าด้วยทุกคน
มันไม่ใช่ซอมบี้แล้วเป็นกระดูกอย่างนั้นอ่ะ
อ๋อเป็น skeleton เพื่อน
เราจะ
เฮ้ยเฮ้ยไฟ
เอ๊ย <chuckles>
ตายแล้วเดี๋ยวนะผมโหดไหมผมฆ่าตาย
เฮ้ย ไฟกล้องไฟ
ทุกคนเราไป
เอาไฟจากไหนวะไฟสีฟ้าด้วย
ไฟอะไรอีกเนี่ยเอ้าเ
อ้าว
ไฟนี้ไม่ทำร้ายเราเพื่อนไฟเย็นเพื่อน
ฮ้ยมันหนืดด้วยอ่ะ
ไฟเย็น
มันคือไฟเย็น
เหรอ ๆ
ไม่
เพื่อน
เราแบบ
ไม่อะไรเลย
ไฟเย็นเฉยเอาตอง
โอ๊ย ๆ ๆ ๆ ไฟเย็นเดี๋ยว
เอา
โยนก็ให้มัน
อ้าว
ทำไมไฟเย็นแต่ตอง
นี่ก็ไปเชื่อกล้องเนาะ
ใช่เหรอ
<chuckles>
ไอ้ skeleton แกมันทำอะไรแถวนี้
เอาเป็นว่าเดี๋ยว ให้ตัดไม้หาของก่อน
เลย
ออกไปออกไปออกไป
แล้วกัน biome นี่คือแบบ
ทุกคนเราไป
ผมว่าได้เวลาที่ผมต้องแปลงร่างเป็นโซนิกแล้วครับทุกคน
ว่ามันสวยมากเลยอ่ะ คือมันน่าสร้างบ้านมากเลยนะกล้อง
ถูก
จังหวะ
ใช่
เอาจริง
นี้ครับทุกคน
มันแบบเหมือนแบบ 3 ฤดู
โอเค
ถูกต้องเพื่อน
เอาเป็นฟืบ
แบบ
นี่
เจ๋งอ่ะ
โอเคครับผมตอนนี้ยังวิ่งไม่ค่อยเร็วนะครับเดี๋ยวผมจะให้มัน
ทุกคนแต่ว่าเรามีไข่ไก่ด้วย
ไอ้ตองช่วยทำมาสักอย่างสักทีเถอะ
เร็วระดับ 2ก่อนแล้วกันทุกคนเป็น speed ระดับ2 นะครับ
นี่เราช่วยตัดไม้แล้วตองก็เก็บไข่ไก่ไปเผื่อแบบเพื่อนหิว
ไม่ค่อยเร็วมากแต่ก็เร็วอยู่นะทุกคน
ๆ กัน
โอเค
ระดับ2เอาไม่ได้
แล้วตองก็จะฆ่าไก่ นี่ ๆ เอาไก่ ไก่วิ่งไวกว่าตองอีก
โอ้ยตองตีไก่ยังตีไม่โดนจะทำอะไรได้ไหมเนี่ย
<chuckles> นี่ไก่ตายแล้วกล้อง
นี่กล้อง
นี่
เมื่อกี้ไป
ว่าไง
วิ่งเร็วอยู่วิ่งเร็วอยู่
ขุดต้นไม้แล้วเจอกล่องอ่ะกล่องลับอ่ะแล้วแบบว่าได้ไอ้นี่มันเสียงเฮ้ย
เฮ้ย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 
อะไร อะไรเฮ้ย
โอ้ยโซนิกเฮ้ยเดี๋ยวโซนิก
เฮ้ย
เฮ้ย biome นี่มีโซนิกด้วยเหรอวะ
มัน
โย่โซนิก
เฮ้ยน่ารักมาก <chuckles>
น่ารัก <laughs>
เฮ้ยทำไม มันวิ่งเร็วนะโซนิกดีจ้า
สวัสดีครับ โอ๊ยอ้าว ๆ ๆกอดอก
เอ้ ยเป็นไงเพื่อน
กอดอก แอ็กอะไรโอ้โฮโคตรแอ็กเลย
กอดอกแอคไง
แอคจังเลยโซนิก
<chuckles>
เฮ้ยผมต้อง fake name
สวัสดีครับ
นายมาจากไหนเนี่ยโซนิก
ก่อนทุกคน
นายมาผิดเกมปะเนี่ย
มาแข่งวิ่งอะนะ
มาแข่งโอ้โห กับฉัน
เอาออกไปอะ
จัดไปได้เลยเอาตองไปเลยนี่หน่วย
<laughs>
นี่ต้องวิ่งไววันนี้ครับ
ก้านดี ไปเลยคนเนี้ยวิ่งไวมาก
อ้าวอ้าว
น้อง
อะไรอะไร
เอา
อ้าว อยู่ ๆ ก็วิ่งไปเลย
โอ้
อันนี้คือแข่งแล้วเหรอ เฮ้ย
แข่งแล้วแข่งแล้ว
นี่คือแข่งแล้วอ้าว
ไอ้ตองวิ่งทำ
ไอ้ตองวิ่งตามมันก็ไม่ทันโอ้
อะไรโอ้อะไรเนี่ยตอง
ต้องวิ่งไม่ทันโอเค น่าจะแพ้แล้วอะค่ะเพื่อนอ้าว
หมดแรงแล้วเหรอโอ้
อ้าว แล้วอยู่นี่แล้วหาไม่เจอดู
โห
กระจอกชะมัดโอ้โหดูมัน
กระจอกชะอ้าว <chuckles>
เอา
ด่าเราดิพวกมนุษย์
โอ้ มันปากดีเสียด้วย
เอากับผมปะล่ะเอาผมปะล่ะ
นี่
ผมจะทำให้ผมวิ่งเร็วกว่าเดิม
นี่ ๆแข่งกับเพื่อนเราคนนี้ได้เลยครับ ชื่อก้อง
ว้าว
อ้าวโอ้โฮ
โอ้ยแล้วมันพุ่งโหมีใคร
นี่มันอ้าว
โอ้
ดูทันไหมน่ะ
นี่มัน warp แล้ว มันไม่ใช่วิ่ง มัน warp ชัด
โห
ๆ ทุกคน
โอ้ยเพื่อนอย่างนี้ผมสู้ไม่ได้นะ
โอ้
ทุกคน โอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮ
โอ้โอ้โห
โอ้
เฮ้ยมันเร็วเกินไป
เอา ล่าสุดคือหันไม่ทันแล้วครับ <chuckles> นี่กล้องมันอยู่ทางนี้อ้าว
เอ้ยไอฟอร์ด เอ้ย โซนิกกับอะไรมันเร็วกว่าวะไอฟอร์ด
เฮ้ย ไอ้อ๋อ มึนหัว มึนหัว ใจเย็นครับ
กล้องตอนนี้คือแบบว่าโซนิกมันปวดเราจนเราไม่ได้ทำอะไรแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เฮ้ย มันจะมืดแล้วครับเพื่อน
เออ
คือแบบมันไม่ใช่จะมืดแล้วตอนนี้มืดแล้วเนี่ยตอนนี้เรายังไม่มีแคมป์ไฟยังไม่มีอะไรเลยเนี่ย
เอางี้เอา
ใช่ๆ ๆ
เอ้ยออกไปดิ
เฮ้ย <laughs>
<laughs>
โอเคโอ้ย
เฮ้ย หัวเสียจัง
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่ก้อง
ของพร้อมโซนิก
เอ้ยเอา
เออ
thank you
ไปไว้ในบ้านเราเลยไหมไอ้ตองตีไปดิ
เฮ้ย เดี๋ยวมันดับนะไฟดับ
เฮ้ย
โอ๊ยอ้าว
เฮ้ยตีทำไมเนี่ย
ๆ ๆ ตีทำไมครับ
เอา
อะไรอะไรห้ามขโมยนะ
อ้าว
เฮ้ยพวกนี้มันไม่รู้เลยว่าตอนกลางคืนโซนิกมันจะ
นี่มัน อ้าวหายอ้าว
เอา
กลายร่าง
เฮ้ย
ได้แล้วเดี๋ยว
เว้ยทุกคน
เฮ้ย นี่มัน
รวยเอา
พวกนี้มันไม่รู้เว้ยตอนกลาง
แก
ทุกคนเราว่าไปจากที่นี่กันดีกว่ารู้สึกว่าโซนิกไม่ปลอดภัย
คืนคือโซนิกมันจะกลายร่างนะครับทุกคน
โอ้โฮ มาเข้าถ้ำ
จริงๆนะ
เข้าบ้าน
ไป
เข้าบ้านเลย
เข้าบ้านดีกว่าเฮ้ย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 ตองโซนิก
อะไรแล้ว
อะไร
โซนิก
อะไรแล้ว
อะไรเหรอเฮ้ย
โซนิกดูโซนิกดิ
อุ้ย
เฮ้ยโซนิก
ไอ้ก้อง เดี๋ยวมันกินตับนะ
ดูทำไมแขนมันยาวอย่างนั้นน่ะ
เฮ้ยแกหน้าเหมือนตูดเลยอ่ะเอ้า
<chuckles>
<laughs>
เดี๋ยวมันกินตับกล้อง
ตูดติดหน้าเนี่ย เฮ้ย
อุ้ยน่าเกลียดมากเลยอ่ะเฮ้ย
เอ้ย
เอ้ยเอา
เฮ้ย มันหมุน
เฮ้ยเอาเฮ้ย
เอาตายเลย
นี่มันเข้าบ้านเราได้ไงนี่มันทำร้ายเพื่อนเราจนตาย
อืม
ไอ้กล้องต้องเกิด
เอา
ต้องตายเลยเหรอ
มาเดี๋ยวนี้
ว้าย
เอ้ยเอา
ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
แล้วมันแขนยาวด้วยทุกคน
โหล อุ้ยโซนิกมันคลั่งแล้วว่ะทุกคน
เฮ้ย
เฮ้ยมันเป็นแม่นาค
โอ้
ไอ้บ้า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 
ทุกคน เป็นแม่นาคครับมันแขนยาวดู
แกต้องการอะไรเอ่ย
โซนิก ใช่แกต้องการอะไรโซนิกเอาสิ
เอา
อะไรเนี่ย
คืออ๋อจะโชว์ว่างั้น
อ๋อ มันเบียวซาตาน
เฮ้ย
เฮ้
เพื่อนเฮ้ย
ย
เอาเอา
ก็
ไอ้บ้า
ไอ้กล้อง
โอ้ดูโซนิกดิอะไรครับเนี่ย
โอ้โฮ
ตอนแล้ว
ไปดีกว่าเราไปดีกว่าต้องมาช่วยกันแบบหาอะไรแบบป้องกันตัว
ฉันมีอะไร
ตอนนี้ครับ
เจ๋ง
ก่อนเร็ว
ได้เพื่อน
โซนิกมันไม่ปลอดภัยแล้วเว้ยมันมีอะไรเจ๋งๆน่าตามไหมเนี่ยตอนเนี้ย
เดี๋ยวไปหนึ่งเพื่อน ตามก็ เออเออเออแต่ตามก็ตามวะ
โอ้โฮแต่มันเร็วขนาดนั้นเอาอะไรไปตามทันวะเนี่ยตอนเนี้ย
ตามมา
เออ
เอามันไปทางไหนครับรอฉัน
รอฉันโอเคโอเค
อาเราฉันตรงต้นไม้นี้โอเค
อ๋อโอเคแล้วเราต้องรอไปให้ตัดต้นไม้ก็ตัดนะ
โอเค
โอเคโอเคโอเค
อา
โอเคคงต้องยอมแหละ
แล้วเราฟังมันทำไมอะ
ไม่รู้ดิแต่มันเร็วมากเลยนะ
เออฟัง
อ๋อๆโอเคๆๆ
มันทำอะไร
ๆอืม
ตัดได้ยัง
ถ้าเอ๊ยตัดเลยได้เปล่า
ยัง
ตัดได้ยัง
โซนิก
นี่ตัดเลยได้เปล่า
มันหลอกวะเนี่ยเอ้า
อ้าว
มันจะทำอะไรมันจะทำอะไร
คือมันปล่อยเราทิ้งเลยวะเนี่ยปล่อยให้เรายืนแบบไม่ต้องทำอะไรตรงนี้เหรอ
นับถึง10 เอางี้ผมนับถึง5นะเพื่อนถ้ามันยังไม่
ทุกคน
โอเค
เอาตัดเลยตัดเลยเอา
ตัดเลย
เดี๋ยวทุกคนดู
อ๋อตัดเลย
อ้าวตัดทำไม
ทุกคนดูทุกคนดูนะ
โอเค อาตัดก็ตัดอา
อาตัดก็ตัดเออๆนี่มันมายืนดูอยู่ข้างหลัง
อ๋อ เฮ้ยใจหมดเลยโอ้โฮ
อะไรแล้วตัดแล้วยังไงต่อ
อยู่แล้ว
ก็ตัดแล้วเนี่ยทำไมเนี่ยไม่เห็นมีอะไรเลยโซนิก
โอเค หน้าตามันน่ากลัวจังอะตัดให้หมดเอาไปๆๆตัดๆ
ตัดให้หมด ใบไม้ด้วยไหมครับ
ไม่ต้อง
อ้าวก็มันเป็นต้นไม้เหมือนกัน
หมดแล้วอ้าว
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยระเบิด
<laughs> ไอ้บ้า
ได้ได้
ทุกคน
ได้
โอ๊ยโซนิกไม
นี่
แม่งหลอก
่
มันเป็นสิ่งที่แย่มาก
เรา
ทุกคน
โอ้โฮ ได้เดี๋ยว
มันไปไหนแล้วมันไปไหนแล้ว
เราต้อง ขึ้นไปดิ
มันหายไปแล้วมันไป
ทุกคนผมว่าผมต้องจอยเดอะเกมใหม่อีกรอบนึงว่ะทุกคน
โอ้โฮ นี่เป็น
เอางี้เพื่อนๆเอางี้เพื่อนๆ
เป็นไงนะ
รูโบ๋ไปเลย
เข้ามาในบ้านมาเดี๋ยวผมมีแผน
ผมต้อง join the game ใหม่แป๊บ
แผนพี่ก้องนะครับทุกคน
ไหนแผนว่าไงบ้าง
เอางี้เพื่อนเข้ามาก่อน
อา
ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยว
อะฮะ
ไหน
ปิดก่อนนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บอา
โอเคๆเดี๋ยวมันได้ยิน
โอเค
อุ้ย
ฟรีโต้จอย the game อ้าวฟรีโต้เข้ามาแล้วเหรอ
ใช่กันก่อนคือตอนเนี้ยเดี๋ยวผมจะโกงนะเพื่อนผมจะใช้
อ๋อๆๆครับ
game mode creative แล้วเสกปืนให้พวกนายคนละกระบอก
อ่าเมื่อกี้เน็ตหลุดเมื่อกี้เน็ตหลุด
เฮ้ย
อ๋
ใช่เหรอ
อๆๆเอาเพื่อนตองเอา
ไอ้กันไอ้กัน
ไหนการอยู่ข้างนอก
ว่าไงเพื่อน
เมื่อกี้พวกผมเจอโซนิก
โซนิกอะไรวะมันคือตัวอะไรวะเพื่อน
นี่เพื่อน
โซนิกไอ้เนี่ยโซนิกวิ่งเร็วอะมันคือตัวสี
โซนิกอะ
เอ้ยไอ้กล้องมีปืน
ฟ้าๆอะ
M16 ด้วยเหรอวะ
เออเนี่ยพวกกูเสกมาเพื่อฆ่า
เฮ้ย
<laughs> ไอโซนิกเหรอ
โซนิก
เออใช่
ถูกต้อง
นี่ตองถือลูกซอง
เอายิงกระบาลมันเลยเนี่ย ไหนกล้องไม่เห็นให้อะไรเราเลยเนี่ยกล้อง
โอ้โหโอ้โหสุดยอดมากนั่นเราไปตามล่ามันดีกว่าไหม
ได้เดี๋ยวขอเอาปืนให้ฟอร์ดก่อนเอาคนละกระบอกแล้วกันนะเอาไป
นี่ถ้าตองยิงฟอร์ดฟอร์ดจะตายไหมครับ
ครับมา โอ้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 
ไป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 ทุกคนไปตามล่ามันกัน
โอ้โฮ เอ๊ยไม่ใช่แล้วฟอร์ดมีหลายกระบอกแล้ว
ไม่กล้องให้เรามาสอง
เฮ้ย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 ไอ้กัน
เฮ้ย เฮ้ย
อ่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อะไรเนี่ย
เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นเพื่อน
ทุกอย่าง
เดี๋ยวๆๆ
ไม่รู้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 
ใครวางกับดักอะ
เอาปืนจ่อหัวเลยไอ้การ
ไม่ใช่การนะไม่ใช่การนะ
บอกมา
<chuckles> ทุกคนปืน3กระบอกจ่อการอยู่นะครับ
ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
เอาดีๆนะการ
นี่
เดี๋ยวออกเกมอีกรอบก็ได้
เอา
เฮ้ย
งอนอีกแล้ว
แปลกๆนะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
งอนไปเลย
คือเน็ตไม่ได้หลุดหรอกแต่ว่างอนแหละคืออย่างเงี้ยดูรู้แหละเน็ตไม่ได้หลุดงอน
เออ
left the game ไปแล้ว
อ้าวเจอเล่นแต่เกมอีกแล้ว
งอน
เอางี้เพื่อนๆช่างหัวไอ้การมันก่อนตอนนี้เรา
นี่ต้องยิง
เออช่างหวยกันไป
ไปหาโซนิกกันดีกว่า
เฮ้ย
โอ้ไม่ต้องยิงเล่นๆเฉยๆ
ปืนใครอะ
เราจะ
ถ้าเจอมาแล้วยิงเลยนะ
ไล่ปลากล้วยใส่
<chuckles>
เจอมาแล้วยิงเลยนะ
แล้วกันโซนิกปลากล้วย
ได้แล้วค่ะเพื่อน
ไป
ผมว่าได้ด่านของผมแล้ว
คอยหาแล้วของอ่ะ
เราต้องถือปืนทิ้งไว้
เอฟเฟกต์ฟรี
ถูก
ตามมาตามมาทุกคนตามมาเดี๋ยวผมนำเอง
โต๊ด
โอ้ยนี่มัน
เออ
ตามมาครับ
คือแร่เหรอมันคืออะไรอะเพื่อน
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ไหน
ทำไมมันมีสีแดงๆ
มันคือเอ้ยอยู่ไหนเนี่ยอุ้ยอุ้ยเอ้ยมีผีเสื้อด้วย
ตรงไหน นี่ผีเสื้อ บินตาม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ผีเสื้อแล้วเนี่ย
โอ้ยนี่มันหมีควายหรืออะไรอะ
นั่นไงนั่นไงยิงยิงยิง
เฮ้ย
<laughs> ยิงจะไม่ทันหรอกแกยิง
เฮ้ย
ไปไหนแล้ววะ
จะไม่ทันหรอกแกวิ่งเร็วมาก
มันวิ่งไวมากเพื่อนจะยิงทันเหรอ
โอ๊ย
เพื่อนๆเหมือนเรามาล่าท้าผีอะเฮ้ย
โอ้ <chuckles> เฮ้ยนั่น
ใหม่ล่าโซนิก
นี่
เอ้ย
ล่าโซนิกเว้ย
นี่โอ้ยยิงไม่โดนเลย
เอ้ยอย่ายิง
เออยิงไม่โดนเลยไปไหนแล้ววะ
พาอะไรมาเนี่ย
เราจะ
อ้าว
เป็ดเหรอหรือ
หลบซ่อน
อ้าว
ว่าอะไรไหนโซนิกไปไหนละ
หลบซ่อนก่อน
ไม่มันหายไปแล้วทุกคน
กลัวเราดิเพื่อนเรามีปืนเอ้ยเฮ้ย
โอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยแบบ
หายไปไหนของเขาอะ
นี่มันกลางคืนด้วยเหมือนเราล่าท้าผีจริงๆกล้องนี่มันอยู่นี่เอาหาย
ไหนไหน
นั่นมันอยู่หลังนี่นี่โอ๊ยมันสู้กลับทุกคน
โซนิกหลังหิน
เฮ้ยมาดิ
ไอ้เพื่อนมันสู้กลับ
มาไหมโดนซะดีๆโซนิกมาไหนไหนไหน
นี่มันอยู่หลังหินมันอยู่หลังไม้
อยากยิงกระบาลโซนิกอะ
โอ๊ย
นี่นี่
ออกมา
<laughs> ยิงไม่โดนหรอก
ไอ้โซนิก
โอ้โซนิก
ยิงยังไม่โดนหรอก
ก็ไวเกิน
ยิงยังไม่โดนหรอกแต่ฉันจะตัว
กล้องเราทำไงดีเนี่ยตอนนี้คือเรา
นั่น
ใหญ่ขึ้น
ยิงมันไม่โดนเลยเว้ยคือมันเร็วมากอะตอนเนี้ย
เอางี้เราพิมพ์ท้าทายมันแน่ใช่ไหมแน่จริงก็ออกมาดิ
อ่าใช่
เออแน่จริงก็แบบว่ายืนวัดกันเลย
เอ อ
<chuckles>
คือแบบ
เราตรงนี้แหละนั่นไงนั่นไง
เดี๋ยวนะมันไม่ใช่แล้วทำไมตัวมันใหญ่ขึ้นอ่ะ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันตัวใหญ่ขนาดนั้นน่ะ
เฮ้ย แล้วทำไมตัวมันใหญ่ขึ้นอ่ะโซนิกอ่ะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยต้องโอ้โฮ
แน่จริงก็ฆ่า
เอ้ยยิงก็ไม่เข้า
ทุกคน
ฉันจะได้สิฆ่าฉันจะได้สิไอ้กล้อง
เอา เอาตาย
มันไม่เห็นตองทุกคน
ตาย
อึ๊บ
ตองหลบมันอยู่
อึ๊บ
เพื่อนผมตายเอา
เฮ้ย
มาดิมาดิ
เฮ้ย ตาย
นี่ต้องยิงมัน
มันยิงไม่ตายเลยยิงไม่เข้าด้วยโซนิกอ่ะ
โอ๊ย
ตองอยู่ไหนอะ
ทุกคนมันไม่เห็นตองตองแอบอยู่
เอ้า
กลับมาแล้วเพื่อน
ทุกคนต้องหาตองให้เจอว่ะ
นี่เราไปอยู่ตรงไหนเนี่ยก็เออ
ทุกคนเหมือนมันหาตองไม่เจอครับ
ไอ้ตอง ไอ้ตองอยู่คนเดียวปะเนี่ย
เอ้ยทุกคนมันหาตองเจอเว้ย
ไอ้ตองสู้ๆ
เออ
ตอนนี้เราอยู่คนละที่เอ้ยอย่ายิงอย่ายิง
เฮ้ย
เออสุดท้ายตองก็ตายนะคะเพื่อน
ผมต้องจอยเกมอีกรอบแล้วผมต้องจอยเกมอีกรอบแล้ว
เคตองเค
เดี๋ยวผมด่ามันให้เพื่อน
เราอยู่ที่เดียวกัน
พี่โต๊ดจอยเกมเอาอีกแล้วไอพี่โต๊ด
มัน
อะไรฟรีโต๊ด
เน็ตกากหรือยังไง
เอ
อะไร
มันเน็ตกากหรือมันงอนเนี่ย
้ยกลับมาแล้วเพื่อนๆ
พี่โต๊ดเป็นไรเน็ตกากหรืองอนเอาดี
อะไรกัน
ไอการเอาดีๆนะได้แก้อะไรปะเอาดีๆนะ
เฮ้ย
ไม่ได้แกล้งนะเพื่อน
เอาดีๆนะเอ้าทำไมนายเออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่การมันวิ่งไวทุกคน
จะแกล้งอะไรมันขึ้นเอ้ยการ
เออ
เฮ้ยแปลกๆทุกคน
เออทำไมวิ่งไววะการ
ไม่มันไม่แปลกมันคือไอการหรือเปล่า
เออการ
ไอการหายทุกคน
ผมจะไม่บอกอะไรแล้วกันทุกคนโอเค
ใช่เหรอไอ้ตองที่มันแก้อะไรวะ
ใช่
ครับสำหรับคลิปนี้ครับขอตัวลาไปก่อนครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้า
นั่นดี เพราะไอการ
ไม่มัน
ครับผม
มันวิ่ง
ผมก็
left the game
ไว
จะไม่บอกอะไรเพื่อนๆนะครับ
แล้วเว้ยมันออกเกมไปแล้วอ่ะมันเน็ต